คือแผนการจัดหาวัคซีนของเราเนี่ยมีทั้งซื้อมานะมีทั้งแลกเปลี่ยนที่เรียกกันว่า swap ก็คืออะไรคือประเทศที่เขา มีวัคซีนเยอะแล้ว ใช้ไม่หมดแต่วัคซีนมันยัง มีคุณภาพยังไม่หมดอายุยังใช้ได้อยู่เนี่ยนะเขาก็เอามาให้เราใช้ก่อน แล้ววันหน้านะเรามีวัคซีน พอนะครับเราก็เอาไปคืนเขาเนี่ยอย่างเช่น สิงคโปร์เนี่ยเขาก็ swap วัคซีนกับไทยเรานะครับแอสตราเซเนกาเนี่ยก็แลกเปลี่ยนกัน แล้วอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นแนวทางระยะยาวในการยืนอยู่บนขาของตนเองนั่นคือการผลิตวัคซีนเองภายในประเทศนะครับ หนึ่งในวัคซีนที่มีข่าวมาอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือวัคซีนของบริษัทใบยา นะครับบริษัท ใบยาโฟโต้ฟาร์มเนี่ยนะครับนี่ก็มีความคืบหน้าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงสุธีลา เตชะคุณวุฒินะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทใบยา ไฟโตฟาร์มนะครับพูดถึงความคืบหน้าของ วัคซีนของใบยาเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้อยู่ในระยะการทดสอบทางคลินิก เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาได้เริ่มทดสอบในมนุษย์สำหรับ 4 คนแรก พบว่าวัคซีนยังมีความปลอดภัย และในวันพรุ่งนี้จะฉีดอีก 2 คนในกลุ่มแรกนอกจากนี้บริษัทได้พัฒนาวัคซีนสำหรับรุ่น 2 ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนสูตรให้กระตุ้นภูมิได้ดีขึ้น กำลังอยู่ในช่วงทดสอบ ในสัตว์ทดลองและความเป็นพิษนะครับ และช่วงการผลิตเพื่อจะเข้าการทดลองในมนุษย์ระยะที่ 1 คาดว่าผลการทดลองในกลุ่มอาสาสมัครอายุ 18-65 ปี จะเป็นผลให้ตัดสินใจเอาวัคซีนรุ่น 2 เข้าทดสอบต่อไปหรือไม่ และวัคซีนรุ่น 2 ก็ได้พัฒนาวัคซีนอีก 10 สายพันธุ์ นะเพื่อจะดูว่าจะใช้วัคซีนตัวไหนเข้าทดสอบต่อไปโดยจะเลือกมาทำเป็นตัวค็อกเทลและเปลี่ยนตัวสูตรในการเข้าสู่การทดลองทางคลินิกระยะที่ 1 ทั้งหมดคาดว่าประมาณไตรมาส 3 ของปีหน้า นะครับ ไตรมาส 3 ของปีหน้าจะเป็น ช่วงเวลาที่ สามารถนำวัคซีนไปใช้กับประชาชนไทยและใน ประเทศในภูมิภาคนี้ได้นะครับส่วนในแง่การผลิตเนี่ยนะครับ ทางเภสัชกรหญิงสุธีลาก็บอกว่าการผลิตในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับคือพอได้สูตรวัคซีนที่ผ่านการทดลองผ่านการวิจัยที่ ได้คุณภาพชัดเจนได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ต้องเอาไปผลิตในเชิงอุตสาหกรรมคือผลิตเยอะๆนะครับเพื่อไปใช้ในชีวิตจริงเนี่ยนะครับ ทางบริษัทจะผลิตเองโดยพัฒนาเทคโนโลยีให้สามารถผลิตในระดับอุตสาหกรรมได้ตอนนี้ ก่อสร้างโรงงานเสร็จแล้วนะครับซึ่งก็จะผลิตวัคซีนได้ 1-5 ล้านโดสต่อเดือนขึ้นอยู่กับขนาดของโดสสุดท้ายที่จะเลือกใช้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องวัคซีน